กลับมาอีกครั้งครับกับคลิปของเราครับคลิปนอนดูหนังสั้น EP ที่ 5 ครับผม รอบนี้มาเป็นของไทยบ้างละกันแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นหนังสั้นนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาพยนตร์โฆษณาละกันนะครับผมของเงินติดล้อนะครับขอพูดเต็มๆแล้วกันเพราะว่าเป็นโฆษณาของเขานะครับซึ่ง <laughs> เขาบอกก่อนว่าเป็นโฆษณาที่ hardcore ที่สุดในสยามประเทศตอนนี้เลยนะครับผมพูดถึงเรื่องของกลุ่มคนที่เขาเป็นหนี้แล้วก็สิ่งที่เขาต้องเจอหลังจากหนี้คืออะไรบ้างนะครับเราจะเข้าใจกันนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับเราจะมาดูเต็มๆพร้อมกันอ่ะไปดูกันเลยครับ ฉากเริ่มนี่ก็ว่าโหดแล้วนะ <laughs> ถือขวานเลยนะฮะไปดูเลย
ตัวเอง เมื่อไหร่จะซื้อรถใหม่สักทีเนี่ยฮะร้อนตายหายแล้ว
เอาดิ
จริงปะเนี่ย
ไม่กลัวเป็นหนี้เหรอ
ใครอะ
เสือก
เอา
ตัวท็อปไปเลย
จริงๆนักแสดงโฆษณาเซตนี้เขาก็แสดงโฆษณาเยอะมากเลยเนาะจำหน้าได้หมดเลย
เวลาเป็นหนี้ มันเหมือนตกนรกเลยนะ
เสือกเฮ้ย
ครับ ในกรณีที่คุณพยายามเตือนคนอื่นไม่ให้เป็นหนี้ แต่พวกเขาไม่อยากฟัง ข้อแนะนำก็คือให้เปลี่ยนวิธีพูดเป็นแบบนี้ เอาเลยพี่ไปกู้เลย
นี่ไงที่กูอยากฟังอ่ะ
เป็นหนี้เนี่ย จะได้ขยันไง
ก็แค่นั้นน่ะ
รออะไรอ่ะ
รถใหม่ครับเรียบร้อย
พี่ ดูอีตายดิ
ของมันต้องมีนะ
อีตาย จึงเจอกูแน่
ฮัลโหลครับ
อู้เหรอ
นี่ใครครับเนี่ย
กูเฟิร์นไง
เฟิร์นไหนอะครับ
เฟิร์นลูกยายพันธุ์น่ะที่เคยอยู่ข้างบ้านมึงเมื่อก่อนไง
อ๋ออีเฟิร์น
อู้แม่กูล้ม
ยายพันธุ์นะ
กูไม่มีเงินเลยกูขอยืมเงินมึงหน่อยได้ไหมวะ
อ๋อ
หมอบอกว่าถ้ากูไม่จ่ายเงินก้อนนี้แม่กูจะเป็นอัมพาตตลอดชีวิตนะอู๊ด
มึงต้องใช้เท่าไหร่เนี่ย
200,000
200,000เลยเหรอวะ
200,000สำหรับมึงมันไม่เยอะเลยนะเว้ยแต่สำหรับกูมันคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตกู
200,000 ไม่เยอะนะเนี่ย
มึงใจเย็นนะมึงใจเย็น
แม่กูต้องผ่าตัดวันนี้ถ้าไม่มีเงิน200,000เขาจะให้แม่กูเป็นอัมพาต
เดี๋ยวกูโอนให้เลยมึงส่งเลขที่บัญชีมา แล้วนี่แม่มึงอยู่โรงพยาบาลไหนเนี่ยเฟิร์นฮัลโหล ฮัลโหลเฟิร์นฮัลโหล
เรียบร้อย
<laughs>
ตัวเอง ทำอะไรให้กินหน่อยดิหิว
อย่าผลิต ให้เน้นบริโภค
มีเงินเหรอ
มึงก็แหกตาดูเลยนะ
ฉลาด
แน่นอน เดี๋ยวน้องวางเลยนี่ค่ะลูก
จงรักความสบาย
นี่ขนาดเวลางาน
เดี๋ยวคุณช่วยรวบรวมรายชื่อลูกค้าในกรุงเทพทั้งหมด ให้แอมมี่หน่อยนะ
ค่ะ
เพื่ออะไร
จงอย่าอดทน
ก็มันเมื่อยอ่ะ
เมื่อกลับไปนอน ไปนอนที่บ้าน
เอาตัวเองไม่ไปทำงานเหรอ อะไรอ่ะ
เงินชดเชยเพิ่งโดนไล่ออกมาวันนี้
อย่าคิดยาวให้คิดสั้น
ไปญี่ปุ่นกันไหม
ฮอกไกโด2ที่ business class ริมหน้าต่างจะดูวิวนะออนเซ็นนี่บ่อรวมไม่เอา คันตัวขอบ่อส่วนตัวเอาบ่อใหญ่เลยแต่เป็นบ่อส่วนตัว เข้าใจพี่พูดไหม จ่ายเพิ่ม เท่าไหร่10,000พี่ให้20,000เลยขอไกด์ส่วนตัว
ไม่คิดจะเก็บเงินไว้บ้างเหรอ
เสือก
ประสบการณ์ชีวิตอะ ต้องมาจากการท่องเที่ยวเท่านั้น
มันใช่เหรอ
ใช่
ครับ จงมีความเชื่อผิด
รู้นี้อยู่ต่อนะ
เออ เฮ้ยตัวเองนั่นอะไรอ่ะ
เขาจะมายึดบ้านอ่ะ
ฮะ
จะมาโดนยึดบ้านแล้วจ้ะ
อูด
ฮัลโหลอู๊ด
ฮัลโหลครับ
กูเฟิร์นนะ
เฟิร์นไหนอะ
เฟิร์นไงเฟิร์นที่มึงเคยเอาการบ้านกูไปลอกตอนป.3 อ่ะ
อ๋ออีเฟิร์น อีคนที่บอกว่าแม่ป่วยแล้วชักดาบเงินกูไป200,000ใช่ไหม แล้วเป็นไงแม่มึงหายดียังสัตว์ฮัลโหลสัตว์อีดอก
ก็รู้แล้ว
ทีเนี้ย รู้สึกยัง
เสือก
งั้นนี่เลย
อะไรอ่ะ
นี่นอกระบบ
เอา
มันโหด
เอามานี้
มันโหด
มึงเสือกอะไรเนี่ย
มันโหด
กูรู้
แต่จริงๆเรื่องนี้ระบบนี้คือแบบออกข่าวเยอะมากเลยแล้วก็โหดจริง
ที่นี่ที่ไหนครับพี่ นี่พอดีมีเรื่องรบกวนสัก50,000ได้ไหมพี่ สายไหม49พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ50,000เนาะ
ฮะ
ครับผม
หอม อ้าวเฮ้ย
ค่าบ้าน
ค่ารถ รถใคร
รถมึงอ่ะ
น้องจะมีตังค์คืออื่น
ผมไม่มีเงินแล้วพี่ พี่แล้วผมหาก็คือจริงๆพี่ผมขอโทษพี่
โอ้มอมแมมกันถอดเสื้อถอดเสื้อ อย่าหนีดิ เวลาเป็นหนี้อ่ะ
ผมไม่ได้ตั้งใจหนีพี่ผมตกใจ มันชุลมุนพี่
ตกลงมีไหมเงินอ่ะ
ไม่มีพี่
เอาจริงๆ
ผมไม่มีเงินแล้วพี่
เดี๋ยวมันก็มีเองแหละเงินน่ะนะ วัด ไปกันน้อง
ขอโทษทีนะไปก่อน
ไปไหนอะ
ไปเอาเงิน
พี่ทำอะไรพี่
น่าจะทำอะไร
นั่งลงไม่มีอะไร
พี่ทำอะไรพี่
ไม่ได้ทำอะไร ใจเย็นๆหลับตาสบายๆนะ
เออหนูหนู นั่ง ไปวัด เจ๋งไปขู่ชาวบ้านเขา
เสียงอะไรพี่
หลับตาไม่มีอะไรหรอก
นานไหมพี่
หวานเลยเหรอ
ไม่นานหลับตานะ
หลับอยู่พี่
สบายสบาย
ครับพี่
เสี่ยว อืม
นานไหมพี่ พี่ครับ
สุดมาก
ผู้หญิงต่อเลยไหมพี่
ลืมอะไรเปล่า ไตไง
ตัดแล้วฮะ2 ปีต่อมา แล้วทำเหมือนด้วยนะประเด็น ทีมเขาเก่งมากเลยอะ
เวลาเป็นหนี้ มันเหมือนตกนรกเลยนะ
เสือก
เสือกเฮ้ย ตัวท็อปไปเลย
ก็มันเมื่อยอ่ะ
พี่ให้20,000เลยขอไกด์ส่วนตัว
มันโหด
เสือก
อยากฟังหรือยัง ครับ
อืม
วิธีปลดหนี้ก็คือ การทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม กับสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด อย่าเอาเงินในอนาคตมาใช้ รู้จักพอ เน้นผลิต อย่าเน้นบริโภค ขยัน อดทน แล้วก็อดออม ทำได้ไหม
ใช่ทำไม่ได้
ครับ สำหรับคนที่ยังมีแขน มีขา มีความคิด ขอให้คิดดีๆ คิด ก่อนที่จะเป็นหนี้
ตัดจบแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็ ก็นั่นแหละฮะตามเนื้อหาในคลิปเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นหนี้เนาะแต่เอาจริงๆอ่ะคนเราอ่ะหนี้อ่ะ บางคนมันจำเป็นมันก็ต้องมีอย่างเราเนี่ยเราก็มีหนี้อยู่มันเป็นหนี้เกี่ยวกับที่เราต้องแบบผ่อนโทรศัพท์เอาไว้ทำงานเพราะว่ามันคันเก่ามันจะพังแหละแล้วก็บ้านที่เราอยู่นี่ก็ผ่อนอยู่อันนี้คือเป็นหนี้ที่จำเป็นมากๆเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เราอย่าลืมก็คือการเป็นหนี้เนี่ยเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องอยู่ในขอบเขตที่เราสามารถควบคุมได้นะครับผม มีหนี้อันนี้อาจจะดูโหดไปแต่ความจริงแล้วการมีหนี้มันไม่ผิดครับแต่มีหนี้เนี่ยต้อง มีขอบเขตนะครับขอบเขตที่เราสามารถที่จะดูแลมันไหวครับแต่ก็นั่นแหละครับช่วงสถานการณ์ช่วงนี้ด้วยอะไรด้วยนะครับหลายอย่างก็คือ ธุรกิจคนที่ทำธุรกิจต่างๆมันก็ล้มเหลวอะมันเพราะว่าโควิดอะไรอีกใช่ไหม ก็อันนี้ก็เข้าใจนะครับเพราะว่าหลายคนก็ ขาดทุนไม่มีเงินนะครับก็ต้องไปหากู้ยืมนู่นนี่นั่นมานะครับมาใช้นะครับผม ก็ขนาดหนี้ประเทศนะจ๊ะหนี้ประเทศเห็นไหมขึ้นเพดานไปสูงลิ่วเลยแหมถึงเราจะไม่มีหนี้ใช่ไหมแต่หนี้ประเทศเราก็มีใช่ไหมล่ะเห็นไหมพูดถูกปะล่ะเราก็มีหนี้ติดตัวอยู่ดี กี่ชั่วโคตรก็ไม่หมด ครับถูกปะ พูดได้ไหมเนี่ยพี่จีโอเคแต่ก็จบไปแล้วนะครับผมก็คืออย่างที่บอกครับเป็นหนี้มันไม่ใช่เรื่องดีครับแต่ ถ้ามีก็ต้องอยู่ในขอบเขตที่เราควบคุมได้นั่นเองนะครับผม ชอบมากเลยนะโฆษณาเขาตัดกับบริษัทเขามากเลยเพราะเป็นบริษัทเขาบริษัทปล่อยเงินเนาะแต่ว่าเขาก็ทำคลิปเขาไม่อยากให้คนเป็นหนี้อันนี้ก็เรื่องจริงแต่ก็นั่นแหละครับพูดยากครับภาวะสภาพแต่ละคนแต่ละครอบครัวเขาก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะเราก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปนะครับสู้ๆครับทุกคน เราพูดแค่นี้แหละจบแล้วครับไปดีกว่าเนาะบ๊ายบายป้าไปพักผ่อนกันบ๊ายบายไปๆๆ